ค่ำคืนนี้พบกับ
คือมาถึงก็ยังไม่ทันจะคุยแล้วแม่ทักล่วงหน้าหมดแหละ
วิญญาณเข้าแถวแล้วเจ็ดสิบกว่าคนที่แม่เห็น
ครับ
แล้วก็มีอาการของจะโรคตับแต่ไปตรวจที่โรงพยาบาลจะไม่เห็นอะไรเลย
เหรอ
นะ
นี่ปรากฏว่าไปโดนแล้วปรากฏ ขนลุก
นี่ถ้าไม่มาหาแม่แม่บอกอุบัติเหตุใหญ่ล้มเลยเดินไม่ได้นะวิญญาณพวกนี้มันเอาแรง
อืมอือ ๆ อืม ครับ ๆ
เรื่องราวของพี่วิริยะในวันนี้เกิดขึ้นเมื่อมีอาการปวดที่บริเวณชายโครงด้านขวาครับทำให้เขาตัดสินใจเดินทางมาหาอาจารย์ช่อแก้วครับ
คือมาถึงก็ยังไม่ทันจะคุยแล้วแม่ทักล่วงหน้าหมดแหละ <laughs> จึงเป็นเรื่องที่ สื่อจิตกันอะ คิดว่านะ เพราะครั้งแรกที่เจอในรายการเราอยากจะถ่ายรูปแม่แต่ปรากฏถ่ายไม่ติด บอกเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น อธิษฐานจิตว่าเออถ้าเกิดว่าบุญสัมพันธ์กับแม่ขอให้ ได้ได้ถ่ายรูปแม่อีกสักครั้งแล้วปรากฏเดี๋ยวมีรายการที่ ที่แม่จัดรายการถ่ายเออคราวนี้ติด จริงแล้วพอพูดปุ๊บมันก็เกิดอาการเนี่ย อาการพวกนี้มันคงจะสร้างเองไม่ได้เพราะว่าขนตั้งชันโดนมัน
และมาวันนี้ได้พบกับ
ได้พบกับแม่ ประทับใจมากครับเพราะว่า จากเดิมปวด ชายโครงข้างขวา ปวดปวดปวดหายหาย
และสาเหตุที่เขามีอาการปวดดังกล่าว เพราะเขาเคยทรมานทาสไว้อย่างทารุณถึง เจ็ดสิบ คนด้วยกันครับ ทำให้คุณแม่ช่อแก้วต้องเริ่มทำพิธีโดยทันที
ชาติค่ะอดีตชาติเขาฆ่าแล้วก็ประหารชีวิตคน เป็นสมัยรัชกาลที่ห้า
ได้หรือเปล่า
คุกใต้ห้องมืดหมดเลยขังคุกอยู่ใต้ห้องมืดอ่ะและนี่บัน สั่งให้ฆ่าก็เป็นนักฆ่าก็ฆ่า วิญญาณเข้าแถวแล้วเจ็ดสิบกว่าคนที่แม่เห็นนะเพื่อจะปลดปล่อย
ครับ
พอแม่ชาร์จพลังมือเขาจะเหลืองหมดนี่เดี๋ยวนี่แดงแล้วในการทำครั้งหนึ่งแต่ละครั้งเนี่ยจะเหลืองหมดเลย
อืม อืมครับ ครับ
ซึ่งครั้งนี้เรดาร์ของอาจารย์ช่อแก้วก็สามารถจับพลังได้ถึงพลังแห่งวิญญาณที่มีความเครียดแค้นอย่างมากครับ
ตรงนี้มันมันมันทำให้หายใจแล้วก็เจ็บ
เหรอ
แล้วก็มีอาการของจะโรคตับแต่ไปตรวจที่โรงพยาบาลจะไม่เห็นอะไรเลย นะคะ
อืม
ไม่พบไม่เห็นอะไรเลยว่าเป็นอะไรแต่ปวด
อ้าวแล้วแล้วติดต่อของคุณยุก็ดีหรือยัง?
นี่เนี่ยมันบังอยู่วิญญาณพวกนี้มันบังแล้วมันทำลายมันแทง ให้มีอาการแล้วกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเพราะว่าวิญญาณพวกนี้มันสูบอยู่ข้างในแล้วมันปิดหมดเลย
อ๋อ อืม
เมื่อกี้มาเดินมาแล้วไม่เห็นเนาะเอ้ยทำไมว่า
เออ
เหมือนเราคนที่ที่แบบ
ก็ จะจะจะ จะใช้ยาของของคุณยุก่อนหรือเปล่า?
โบราณโบราณอ่ะเหมือนก็จะให้แม่ส่งวิญญาณให้ไปจะเกิดแต่ว่าชาตินี้เขาเกิดมาเขาทำดี
นี่ปรากฏว่าไปโดนแล้วปรากฏ ขนลุก <laughs> แล้วอาการโล่งเลยปวดคอก็โล่ง มันจะโล่ง จากเดิมมันรู้สึกมันตื้อๆเราก็ไม่เข้าใจทำไมมันตื้อแล้วนี่ทำไมมันโล่งทั้งที่เออได้คุยได้สัมผัสมือกับแม่ แม่สัมผัสมือให้
สุดท้ายนี้แม่ช่อแก้วได้แนะนำให้เขาไปทำบุญกับพระสิบรูป โดยใส่ใบมีดโกนและเงินหกสิบบาทครับ เพราะดวงวิญญาณที่ตามมานั้นมีความเครียดแค้นและอารมณ์รุนแรงเป็นอย่างมาก ถึงขั้นอาจจะเอาเขาถึงตายเลยทีเดียวครับ
ขนลุกเลยเออบุญสัมพันธ์มาหลายสมัย ขนลุกใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ข้างในรับรู้แล้วก็จะร้องไห้ด้วยอืม
อืม
ปลื้มปิติหลุดหมดแล้วและเดี๋ยวคุณต้องไปใส่บาตรนะคะ
อ่ะเบอร์ของเนี่ยศูนย์ศูนย์
สิบ
เช้าผมจะ
มะเร็งนะศูนย์
รูป
เช้าผมจะมาใส่บาตรตลาด
ศูนย์แปดศูนย์
ใส่
ทุกวัน
เออใส่สิบรูป
สองห้าสอง
เอาเงินเท่าอายุ คือถ้าเจ็ดสิบเนี่ยไม่ไหวมันเยอะ
ห้าหนึ่งสี่ห้า
<laughs> เอาสิบรูปเอาเอาหนึ่งในหนึ่งในสิบเอาสิบรูปพระแต่ละรูปที่จัดอาหารไปน่ะเอาใบมีดโกนใส่ในซองจดหมาย
อ่าศูนย์ของพี่ยุ อ่า นะ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
อ่าได้
เออเอาหกสิบบาทใส่ นี่ถ้าไม่มาหาแม่แม่บอกอุบัติเหตุใหญ่ล้มเลยเดินไม่ได้นะวิญญาณพวกนี้มันเอาแรง
อืมอืมอืม อืม ครับครับ
หลังจากทำพิธีเสร็จ พี่วิริยะได้ทิ้งท้ายไว้ถึงคุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่แน่ใจครับ
มันความจริง ความจริงถ้าใครที่มีอาการนี้แล้ว ได้มาสัมผัสแล้วจะพบ ต้องพบด้วยตัวเองถึงจะ เชื่อถ้าเกิดว่าลำพังคนอื่นพูดก็น่าจะ พูดไป แต่คนที่มีปัญหาแล้วลองลองลองมา พึ่งบารมีแม่ดูแล้วจะจะพบความจริง
วันนี้มาสัมผัสวันแรกครั้งแรกเลย
ครั้งแรกแล้วก็คิดว่าพอแม่สัมผัสมือปุ๊บ มันจะมีความรู้สึกว่า มันจะวูบวูบอ่ะ ถ้าคนที่ได้ลองมามาสัมผัสดูแล้วจะจะรู้ถ้า คนที่มีความทุกข์นะถ้าเกิดว่าแม่จะสื่อให้แหละ แล้ว มันโล่งมันโล่งแบบ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ ต้องผู้ที่มีความทุกข์อยู่ในใจก็ลองดูครับ มาเดินทางก็ไม่ยาก แม่ ก็นั่งคอยอยู่แล้วแม่พร้อมที่จะสงเคราะห์ชีวิตแล้วก็ปลดปล่อยวิญญาณที่ ที่ เจ้ากรรมนายเวรนะครับให้ไปสู่ภพภูมิของเขา